ส่งงานครับ CRV อ๋อไม่เห็นล้อเนาะ CRV Gen สามเครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าห้านะครับคันนี้จัดโปร ห้าพัน นะ ล้อ สิบแปด หรือเปล่า อ่ะล้อ สิบแปด อืม ก็ ก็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  ท่อเดิมหัวฉีดเดิม ทุกอย่างเดิมยกเว้นล้อนะฮะ ล้อเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ อ่ะ คันนี้จัดโปร ห้าพัน ก็มีตั้งวาล์วล้างดินล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ คันนี้จูนใช้งานน้ำมันโซฮอล์เก้าห้า นะฮะ แล้วก็ที่เห็นอยู่รอบนี้นะครับ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานของ สองจุดศูนย์ นะฮะ นี่นะครับ เกียร์ N เกียร์ D นะฮะ ก็พวงมาลัยสั่นน้อยลงชัดเจนนะครับ ก็ปัญหาหลัก CRV Accord เลยเครื่อง สองพัน นะครับ ยัน สองพันสี่ นะฮะ ก็เดินเบาต่ำรอบสั่นนะฮะ ก็แก้ไขให้หมดนะครับ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เออ ง่วง จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไอ Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราดูอัตราเร่งกัน อันนี้ขับสี่ด้วยนะ อ่ะ ไป เปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ ล้อ สิบแปด ขับสี่ ท่อเดิม หัวฉีดเดิม น้ำมันโซฮอล์เก้าห้า เนี่ย ขนาดรถหนักๆนะฮะ ก็ สองจุดศูนย์ CRV มีอีกจุดหนึ่งนะครับ คันเร่งโคตรหนัก นะฮะ หนักมากๆนะฮะ บางทีใส่เกียร์ถอยเหยียบคันเร่งไปยังไม่อยากจะไปเลยนะครับ กดจมเลย นะ แก้ให้หมดนะครับ แล้วก็เดินเบาสั่นก็แก้ให้หมด นะ ลอยตัวก็เดินดีกว่าเดิมนะครับ ของเดิมโรงงานจูนไว้หนานะฮะ แต่ไม่หนาเท่าพวกสายโตโยต้านะ โตโยต้าโคตรหนา นะฮะ โอเค ก็พีจูจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำนะฮะ ตอนทำก็เช็คให้หมดนะฮะ คอยจุดระเบิดหัวเทียน แรงดันน้ำมันนะครับ ระบบน้ำนะฮะ แล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสามนะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ด ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ งาน service maintenance ทั่วไปผมไม่ได้รับนะครับ ที่คลองเจ็ดผมทำไม่เป็นนะฮะ แล้วก็ผมมีทีมช่างอยู่เสรีไทยนะ แล้วก็ นอกสถานที่ไปได้ครับ บวกค่าเดินทางนะครับ ไกลจัดๆเลย เหนือสุดออกสุด อีสานสุด ใต้สุด รวมกันสามคันเลยครับ ผมไปแน่นอนนะฮะ แล้วก็ <coughs> ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จู Remap Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวมีที่จะเพิ่มก็คือ จะรับจูนแก๊สนะฮะ ตอนนี้กำลัง plan ในหัวว่าถ้ารับจูนแก๊สมันต้องใช้ระยะทางใช้ใช้ที่วิ่งและถนนที่โล่ง นะฮะ ผมกำลัง plan ว่าผมน่าจะรับจูนที่หน้าบ้านผมเองก็คือลำลูกกาคลองเจ็ด นะครับ ยังยังไม่รับที่เสรีไทย เพราะว่าถ้าแถวเสรีไทยรถเยอะมาก นะฮะ มันค่อนข้างอันตราย เพราะว่า ผมทั้งขับทั้งจูนแล้ว การจูนแก๊สมันต้องดูหน้าโปรแกรมแก๊สด้วยนะครับ ดู cursor ดูอะไรพวกนี้อีกนะฮะ แบ่ง load อีกอะไรอีกนะฮะ ก็น่าจะรับที่บ้านก่อน เพราะว่าผมมีเส้นเส้นที่รถไม่ค่อยเยอะ นะครับ ค่อนข้างโล่งเลย ยิ่งยิ่งเป็นกลางวันหรือกลางคืนนี่โล่งจัดเลย นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ช่วงแรกๆการรับจูนแก๊สนะตอนนี้ก็มี Energy Reform นะครับ เอ อี บี นะฮะ เดี๋ยวว่าจะเพิ่ม เอ ซี เอ จี แล้วก็ยุโรปแก๊สนะครับ Versus คิดว่าน่าจะเพิ่ม นะฮะ แต่สอง สี่ยี่ห้อหลังนี่คิดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับ แต่ตอนนี้ Energy Reform มีแล้ว นะครับ มีสายแล้วมีโปรแกรมแล้วนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณครับ ส่งงาน CRV นะฮะ ขอบคุณครับ